ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่ผู้ขับขี่รถยนต์ควรทราบและพึงระวัง ก็คือปัญหาเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่โดยปกติครับอายุการใช้งานจะอยู่ที่ หนึ่ง ปีถึง สาม ปีนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของรถแต่ละประเภทนะครับ วิธีการดูแบตเตอรี่ง่ายๆนะครับ สังเกตได้จากที่ขั้วนะครับ จะมีขั้วบวกและก็ขั้วลบนะครับผม วิธีการตรวจเช็คแบตเตอรี่อะครับ ดูที่ตัวขั้วนะครับ หากมีสัญญาณหรือว่ามีคราบขาวๆเกาะเนี่ยครับ ตรงเนี้ยอาจเกิดจากแบตเตอรี่อ่ะมีขี้เกลือขึ้น ก็จะส่งผลให้กับตัวรถยนต์นะครับผมไม่สามารถใช้กระแสไฟจากแบตเตอรี่ได้เต็มร้อยนะครับผมอันเนี้ยครับควรแนะนำผู้ที่ขับขี่รถยนต์หรือว่าผู้ที่มีรถอยู่แล้วครับ ควรตรวจเช็คแล้วก็ดูแบตว่า อายุการใช้งานใกล้ถึงกำหนดยัง เพราะว่าสิ่งต่างๆของแบตเตอรี่เนี่ยครับก็คือเหมือนหัวใจสำคัญของตัวรถเลย หากแบตเตอรี่เสื่อมหรือเสียหายหรือว่าหมดอายุนะครับผมจะทำให้ตัวเครื่องยนต์หรือว่าการใช้กระแสไฟต่างๆในตัวรถนะครับมีปัญหา เบื้องต้นนะครับ ก่อนการขับขี่ทุกครั้งนะครับ แนะนำตรวจเช็คแบตเตอรี่ หรือไม่ก็ไปที่ศูนย์บริการใกล้เคียงเพื่อทำการตรวจเช็คแบตเตอรี่ว่าสุขภาพของแบตเตอรี่ของท่าน เหมาะสมหรือว่ามีประสิทธิภาพพร้อมในการใช้งานหรือไม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่เพจ AsiaCare Warranty ด้วยนะครับผม ทุกปัญหาของรถยนต์เราสามารถแก้ไขให้คุณได้ ฝากด้วยนะครับ